สวัสดีครับ เมื่อวานนี้ผมได้ลงคลิป การเสียบยอดของโป๊ยเซียนไปครับผม แต่วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จัก โป๊ยเซียนครับผม วันนี้ผมเอามาให้เพื่อนๆชมมีสองสายพันธุ์ครับผม เป็นพันธุ์ที่ให้ดอกดกครับผม ตัวนี้เป็น สาวสองแควครับ ลักษณะจะ เป็นดอกออกสีส้มอมแดงครับแล้วก็ ดอกจะดกมากครับ ส่วนอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็จะเป็น ทรัพย์เศรษฐีครับผม ชื่อก็เป็นมงคลครับ เป็นไม้ที่ น่าปลูกครับเพราะว่าชื่อก็เพราะแล้วก็ มีดอกสีชมพูอ่อนๆลาย จุดที่ดอกครับ แล้วแถมก็ยังเป็น สายพันธุ์ที่ค่อนข้างดกครับ การเลี้ยงโป๊ยเซียนถ้าเลี้ยงถูกวิธี เลี้ยงง่ายครับ โป๊ยเซียนหลักๆเลยก็คือ เขาต้องการเครื่องปลูกที่ ระบายน้ำดีครับน้ำไม่แฉะ ไม่อมน้ำ ไม่ชื้นมากครับ ส่วนการให้ปุ๋ยก็ สิบห้าวันให้หนึ่งครั้งครับ ส่วนการรดน้ำ โป๊ยเซียนไม่ต้องการน้ำที่ มากครับผม การรดน้ำก็รดครั้งเดียวครับผมรด ตอนช่วงเช้าครับ ช่วงเย็นไม่ไม่ต้องรดครับผม อันตรายครับรด ต้นไม้ช่วงเย็นครับผม ทำให้ ต้นไม้เน่าได้ครับ วันนี้ก็ ถ่ายมาให้เพื่อนๆชมครับผมเพราะเมื่อวานนี้ ถ่ายเรื่องการเสียบยอดของ โป๊ยเซียนครับผม แต่เย็นนี้ครับผม เอามาให้เพื่อนๆชมก็คือ สองสายพันธุ์ครับ ตัวนี้ก็เป็นทรัพย์เศรษฐีครับ ถ้าถ้าโตเต็มที่แล้วจะดกมากกว่านี้ครับ เผื่อเพื่อนๆ เจอแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นสายพันธุ์อะไร ก็ยังรู้ครับผมเพราะว่า แวะมาดู คลิปนี้ครับผมเพราะว่าจะบอกชื่อเลยครับผมว่า ชื่ออะไรครับผม ส่วนต้นนี้เป็นไม้ที่ดกมากครับ ตัวนี้คือ สาวสองแควครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับผมต่อจาก เมื่อวานที่เสียบกิ่งครับผมก็มีเวลาถ่ายเพื่อนๆชมครับ ปลูกโป๊ยเซียนไม่ต้องรดน้ำมากครับผม รดแค่ครั้งเดียวครับตอน ช่วงเช้าครับผม ช่วงเย็นก็ไม่ต้องรดครับผม ส่วนปุ๋ยก็ สิบห้าวันให้หนึ่งครั้งครับ ปุ๋ยแปดยี่สี่ยี่สี่ยี่สี่ เวลาให้ต้องควรระวังครับผมคือ ให้ห่างๆต้นนิดนึงครับ เพราะเราต้องระวังเรื่อง การเน่าครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ